สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องไร่พงพระยา เกษตรกรยุคใหม่ อย่าเชื่อคำใครเขาว่า พิสูจน์ให้เห็นกับตาด้วยการลงมือทำ วันนี้นะครับจะมาคุยกันในเรื่องของมะพร้าวตัวผู้กับตัวเมีย หลายคนคงจะเคยได้ยินนะครับ เรื่องของมะพร้าวตัวผู้กับตัวเมีย มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามผมว่าวิธีการดูต้นกล้ามะพร้าวตัวผู้ มะพร้าวตัวเมียดูยังไงนะครับ เอาจริงนะฮะ ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินเลย ผมดูไม่เป็นครับ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่อยู่ใน เรื่องราวของมะพร้าวเนี่ยมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าเออเราก็เกิดแล้วก็เติบโตอยู่กับมะพร้าวมา พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ทำมะพร้าวมานะครับ และมีโอกาสก็ได้ไปอบรมเอ่อเติมความรู้ให้กับตัวเองกับเกษตร กับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ เวลาเขามีกิจกรรมอบรมนะครับ เราก็ไปไม่เคยขาดนะฮะ ถ้าไปได้เพียงแต่ช่วงนี้ก็เว้นห่างไปหน่อยเพราะมีโควิด สอบถามจากเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรที่ คลุกคลีทำมะพร้าวขายกันอยู่ปลูกมะพร้าวเก็บมะพร้าวขายกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มะพร้าวตัวผู้ตัวเมียที่ เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าให้สังเกตดูที่ใบใช่ไหมครับ มะพร้าวตัวผู้ ใบมันจะเป็นใบเดี่ยวแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเป็นมะพร้าวตัวเมียใบก็จะเป็นใบแฉกแบบที่เห็นในภาพนี่นะครับ จริงๆต้นกล้าเนี่ยถ้าจะว่ากันไปเนี่ยนะครับ ดูจากต้นกล้าเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย วันนี้เนี่ยนะครับผมมีความ เชื่อแบบนี้ผมเรียนรู้มาแบบนี้นะครับถ้าหากว่าพรุ่งนี้มีองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับมาเสริมผมก็จะต้องเปลี่ยนความเชื่อนั้นไปอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ให้เป็นให้เป็นเรื่องของระยะเวลาเรื่องขององค์ความรู้ที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ผมก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนความเชื่อนั้นได้นะครับ พี่ๆก็เช่นกันนะครับอย่าเชื่อสิ่งที่ผมพูดไปซะทั้งหมดพี่ๆต้องทดลองครับต้องทดลองต้องทำแล้วเราก็จะได้ ความรู้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆจากตัวเราเองครับ เราถึงจะเชื่อมั่นอย่าเชื่อสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับแต่มันต้องมีหลักฐานสนับสนุนนะครับก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องของมะพร้าวตัวผู้ตัวเมียเนี่ยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆคิดตามผมก่อนนะครับ ผลไม้ทุกชนิด ในหนึ่งต้น มันจะมีลูกได้เพราะอะไรครับ เพราะ เกสรนะครับ ต้นไม้เมื่อเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันต้องการอะไรครับในการปรุงอาหาร มันต้องการแสงแดดใช่ไหมครับมันมีใบมันมีใบแสงออกเข้ามาโดนใบใบในใบมีคลอโรฟิลอ่าอันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับคลอโรฟิลเสร็จปุ๊บปรุงอาหารต้นไม้เจริญเติบโตพอเจริญเติบโตเสร็จเป็นไงครับออกดอก ในหนึ่งดอกนะครับ มันก็จะมีเกสรถูกไหมครับดอกไม้เนี่ยจะมีเกสรมันผสมเกสรจึงจะเป็นลูกถูกไหมครับ ให้เห็นอ่ะด้านหลังผมนี่นะครับเกสรมะม่วงนะครับมะม่วงเขาเรียกว่าเกสในหนึ่ง เกสรเนี่ยหนึ่งดอกนะครับมันจะมีห้ากลีบมีเกสรตัวผู้ ห้าตัวเกสรตัวเมียหนึ่งตัว ผมไม่แน่ใจแต่ประมาณนี้แหละนะครับแต่สรุปก็คือมันจะมีทั้งเกสรตัวผู้และตัวเมียโดยให้แมลงเนี่ยมาผสมเกสรใช่ไหมครับแล้วมันจึงจะเกิดเป็นลูก เรามาดูวิธีการเกิดลูกของมะพร้าวนะครับก็คือมันจะต้องมีเกสร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งต้นถ้าเราเชื่อว่ามะพร้าวตัวผู้มีนั่นหมายว่าต้นนั้นไม่มีเกสร ซึ่ง ในความเป็นจริงนะครับ ในไร่ผมเนี่ยไม่มีต้นไหนเลยที่ไม่มีเกสรครับ มีทุกต้น นะฮะเพียงแต่ว่าในการผสมเกสรแต่ละต้นผสมไม่ดีก็ร่วงไปนะครับดกมั่งไม่ดกมั่งอันนี้อยู่ที่ช่วงจังหวะของการผสมเกสรอยู่ที่สายพันธุ์ที่เอามาปลูกพวกนี้มีส่วนนะครับแต่ว่าส่วนประกอบสำคัญก็คือคือตั้งต้นที่สายพันธุ์ก่อนนะฮะเสร็จแล้วสายพันธุ์เสร็จปุ๊บถ้าสายพันธุ์ดีดกมันก็จะดกตามนะครับเสร็จแล้วเมื่อมาถึงปุ๊บเนี่ยการผสมเกสรสำคัญสมมุติว่าเราเอามะพร้าวต้นนี้มาจากต้นแม่พันธุ์ที่มันดกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันออกดอกแล้วนะครับแล้วเราก็เอาน้ำไปฉีดฝนตกแรงๆอันเนี้ยโอกาสที่เกสรจะร่วงโอกาสที่จะไม่เกิดผลก็มีถึงแม้สายพันธุ์มันจะดกถูกไหมครับ ทีเนี้ย ในการเกิดมะพร้าวเนี่ยนะครับ ในหนึ่งจันเวลามันแทงจันออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเกสรตัวผู้ ออกมาก่อนนะฮะมะพร้าวเนี่ยเกสรออกไม่พร้อมกันอย่างมะม่วงเนี่ยเกสรมาพร้อมกันนะครับตัวผู้ตัวเมียมาพร้อมกันแต่มะพร้าวเกสรมาไม่พร้อมกันครับ เกสรตัวผู้จะออกมาก่อนนะฮะออกมาเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ย นะครับอดอกเกสรตัวผู้เนี่ยใช้เวลาบานเนี่ยนะครับหนึ่งดอกใช้เวลาหนึ่งวันแล้วมันก็จะบาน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 ออกมา ในระยะเวลาของการบานเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันสามสิบวันนะฮะตีต่างว่าเดือนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเกสรตัวผู้ก็ หมดไปเกสรตัวเมียก็จึงจะเริ่มบานนะครับ ทีนี้พอเกสรตัวเมียเริ่มบานนะฮะอันนี้แหละมันจะต้องได้รับการผสมกับเกสรตัวผู้ถูกไหมครับแต่เกสรของมันเองอ่ะไม่มีแล้วนะครับมันก็ต้องอาศัยเกสรของต้นอื่นตัวผู้ต้นอื่นที่แมลงก็จะบินไปบินมาแล้วผสมเกสรทำให้เกิดลูกนะครับ สาเหตุ ที่ไม่เกิดลูกอ่าเรามาดูนะครับหลายครั้งที่เราได้ยินแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีบางต้นในหนึ่งไร่ในสองไร่ในแปลงนึงเนี่ยนะครับมันก็จะมีแหละบางต้นที่ไม่เกิดลูกมันมีองค์ประกอบที่ทำให้ไม่เกิดลูกนะครับ เพราะว่าระยะห่างมีผลนะฮะถ้าระยะห่าง ใกล้กันเกินไปนะครับ ต้นไม้ได้รับแดดไม่เต็มที่นะฮะคลอโรฟิลมีแต่ว่าปรุงอาหารไม่ได้มันก็ไม่เจริญเติบโตการเจริญพันธุ์ก็ไม่มีดอกไม่ออกอันนี้เป็นเรื่องปกติพอดอกไม่ออกเป็นไงครับ ก็ไม่มีลูก ใช่ไหมฮะ หรือดอกออกน้อย ดอกออกน้อยในหนึ่งช่อดอกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ติดทุกลูกนะครับมันต้องมีร่วงนะฮะเพราะฉะนั้นในหนึ่งดอกในหนึ่งช่อดอกแล้วไม่มีความสมบูรณ์ดีพอน้ำไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้มันก็ร่วงก็คือไม่ติดดอกเอ้ยโทษไม่ติดลูกนะครับนี่คือสาเหตุของการไม่เกิดลูก แต่ผมบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆที่ ได้มะพร้าวซึ่งเชื่อว่ามันคือมะพร้าวตัวผู้ อืม เอาต้นนั้นแหละนะครับไปปลูกใกล้คอกหมู ไปปลูกใกล้คอกไก่ ไปปลูกใกล้ห้องน้ำนะฮะ เป็นลูกทุกคน อ่ะเป็นลูกทุกต้นนะครับ เพราะว่า ตรงนั้นน่ะคอกหมูเป็นไงครับแฉะ เป็นไงครับปุ๋ยพรึบเลยความอุดมสมบูรณ์มีนะครับอยู่ใกล้ห้องน้ำที่บ้านน้ำยิ่งใกล้ที่ล้างจานในบ้านผมอาจดูรูปนี้นะครับอันนี้คือมะพร้าวที่บ้านนะครับก็ปลูกข้างๆห้องน้ำเหมือนกันที่เขาว่าเป็นต้นตัวผู้นี่แหละเพราะว่าคือผมเนี่ยเป็นคนชอบทดลองนะครับก็เลยเอาใบเดี่ยวที่ทุกท่านบอกนี่แหละนะครับเอามาทดลองปลูกเพราะว่าพอเราปลูกเราทดลองแล้วผลออกมาไงเราจะได้พูดได้อย่างเต็มปากนะครับเนี่ยถ้าเราปลูก ริม ห้องน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปรวมความก็คือว่า มะพร้าว เป็นลูกไม่เป็นลูกนะครับอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่การเลี้ยงดู น้ำปุ๋ยต้องถึงนะครับแมลงศัตรูพืชไม่มีป้องกันได้ยังไงก็เป็นลูกครับ เรื่องใบเดี่ยวๆที่ท่านว่ากันเนี่ยนะครับวันนี้ผมบอกว่า ด้วยความเคารพอีกทีนะครับ ไม่เกี่ยวเลย ได้ใบแบบนั้นมาปลูกเถอะครับใส่ปุ๋ยดีๆใส่น้ำดีๆเกิดลูกครับ ขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะฮะอย่าลืมไปรับวัคซีนกันให้ครบด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรก็สอบถามคอมเมนต์ ผมยินดีนะครับรับทุกคอมเมนต์แล้วก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ มีอะไรจะสอบถามมีอะไรจะแลกเปลี่ยนมีอะไรเติมความรู้ให้ผมผมยินดีมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับ ก่อนจากกันอีกครั้งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามตรงโลโก้ตรงกลางนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของมะพร้าว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ